ครับแล้ววันนี้เราก็จะมาดูที่ตลาดสดอีกแล้ววันนี้พอดีว่าง พอว่างก็จะต้องมาดู ว่างหน่อยก็จะเดินดูตลาดเดี๋ยวพันนี้พามา ดูอีกโซนหนึ่งของคลองเตย อืมดูพวกเขียงหมูเขียงไก่ ดูนะฮะ นี่กำลังสับไก่มือสับไก่ ดูหมูนี่คือหมู โลละร้อยสิบนี่คือเนื้อ กระดูกโลละเจ็ดสิบเอง มีหางมีไส้ มี มีเขียงหมู ดูบรรยากาศของเขียงหมูแล้วพาจะไปดูอาหารทะเลกัน นี่มาดูกุ้งโอ้กุ้ง กุ้งตัวใหญ่มากเลยนี่คือเขาเรียกว่ากุ้งอะไรกุ้งก้ามกราม โลสองร้อยสี่สิบ ดูนะฮะ โลสองร้อยนี่ก็โลสองร้อยนะเขาทำเป็นกองละร้อยไว้ มีปูปูนี่ตัวเล็กๆเองโลละร้อย ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ร้อยแปดสิบ มีปลากระพงขาว ปลาน้ำดอกไม้ ปลาทูนี่โลละแปดสิบ อืม อืม โหนี่ปลาอะไรปลาโอ โลละแปดสิบ มาดูเขียงไก่ไก่นี่เยอะมากเลย ดูนะฮะน้องๆเขาชั่งกิโล ติดเขียนบอกไว้เลยฮะ โลห้าสิบห้าสิบห้ายี่สิบห้ามีทุกอย่างทุกไซส์ตั้งแต่น่องสะโพก แล้วก็ ตีนมันปีก ปีกบนปีกล่าง น่องนะฮะ สะโพกใหญ่หน่อยก็โลห้าสิบมีเนื้อที่สับมีเอ็นมีข้อ สะโพกใหญ่ก็โลสี่สิบห้า ดูนะฮะมีเครื่องใน มีเครื่องในมีตับมีกลืนมีครบจะแยกเป็นส่วนๆนะ นี่ถ้าใครต้องการแบบไหนค่อนข้างว่ามีครบ ดูเนื้อบด เนื้อบดก็จะมีอยู่หลายเกรดนะบดละเอียดบดไม่ละเอียด เนื้อส่วนไหนราคาจะคนละอย่างกัน ดูนะฮะนี่คือ เนื้อสด นี่เนื้อสันที่เป็นชิ้นๆอยู่ก็มี สันนอกสันในมีหมด นี่คือเขียงหมู มาดูไก่ มีทั้งมันมีทั้งอะไรมีมีเนื้อหั่นเสร็จ เครื่องในมีตับมีกลืนมีครบหมดเลยนะดูเป็นร้านใหญ่มาก